สรุปผลการประชุมกอบต.ครั้งที่ 7/2566 เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 ในผลการประชุมนี้นะครับก็มีประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการบริหารงานขององค์การบริหารส่วนตำบลในหลายประเด็นด้วยกันนะครับ มติที่ประชุมในเรื่องที่3เนี่ยเขามีมติในเรื่องของร่างประกาศคณะกรรมการกลางพนักงานส่วนตำบล เรื่องมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์เงื่อนไข วิธีการกำหนดเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ อันมีลักษณะเป็นเงินรางวัลประจำปีสำหรับพนักงานส่วนตำบลลูกจ้างพนักงานจ้างขององค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งเขาเห็นชอบร่างประกาศ ดังกล่าว นะครับ ซึ่ง ร่างประกาศดังกล่าวเนี่ย ในรายละเอียด ก็คือ 1. ในประเด็นของรายจ่าย เพื่อการลงทุนไม่น้อยกว่า10%ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีตอนสิ้นปีงบประมาณเนี่ยเขามีความเห็นว่า ให้คงหลักการเอาไว้เหมือนเดิมทั้งอัตราส่วนและนิยามนะครับก็คือให้คงเอาไว้เหมือนเดิม จะต้องมีงบลงทุนไม่น้อยกว่า10%เนี่ยให้คงไว้ โดยการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติราชการเพื่อขอรับเงินรางวัลประจำปีหรือเงินโบนัสเนี่ยเขาได้วางหลักเอาไว้2ประการก็คือ 1. คุณสมบัติของท้องถิ่นที่มีสิทธิ์จะยื่นขอรับการประเมินผล 2. ท้องถิ่นที่มีสิทธิ์จ่ายเงินรางวัลประจำปี ให้ประเมินผลจากตัวชี้วัดตามแบบประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติราชการ ดังนั้นเนี่ยกรณีตอนสิ้นปีงบประมาณ หากท้องถิ่นได้รับคะแนนการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติราชการจากตัวชี้วัด ไม่น้อยกว่า75%จึงจะมีสิทธิ์จ่ายเงินรางวัลประจำปี ไม่ต้องพิจารณาว่ามีการตั้งงบประมาณรายจ่ายเพื่อการลงทุน หรือมีการดำเนินการหรือผลการเบิกจ่ายแต่อย่างใด เนื่องจากการดำเนินการดังกล่าวได้ถูกกำหนดเอาไว้ในตัวชี้วัด ของการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติราชการแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ หากท้องถิ่นได้รับคะแนน ไม่น้อยกว่า75%แล้วเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะจ่ายเงินรางวัลประจำปีโดยไม่ต้องพิจารณาว่ามีการตั้งงบประมาณรายจ่ายเพื่อการลงทุน หรือมีการดำเนินการหรือการเบิกจ่ายเงินแต่อย่างใด นะครับเน้นย้ำนะครับเนื่องมาจากว่าการดำเนินการดังกล่าวได้ถูกกำหนดเอาไว้ ในตัวชี้วัดของการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติราชการแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้ ต่อมา องค์การบริหารส่วนตำบลที่มีสิทธิ์จะยื่นขอรับการประเมิน โบนัสเนี่ยตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะครับ ก็คือ ในข้อ2เนี่ยประเด็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปีจะต้องมีคุณสมบัติ ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังนี้ 2.1 นะครับผู้มีสิทธิ์ได้รับนะครับ จะต้องเป็นพนักงานส่วนตำบล เป็นข้าราชการก็ได้เป็นพนักงานครูบุคลากรทางการศึกษาลูกจ้างประจำหรือพนักงานจ้าง เพราะฉะนั้น เป็นข้าราชการเป็นพนักงานครูเป็นลูกจ้าง ประจำหรือพนักงานจ้างก็มีสิทธิ์ได้นะครับ 2.2 มีระยะเวลาการปฏิบัติงานจริง ในท้องถิ่นแห่งเดียวกัน ของปีที่เสนอขอรับการประเมินรวมกันไม่น้อยกว่า8เดือน โดยไม่จำเป็นจะต้องมีระยะเวลาการปฏิบัติงานติดต่อกันก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น จะต้องปฏิบัติงานจริงในท้องถิ่นแห่งเดียวกันนะครับ ที่เสนอขอประเมินในปีนั้นไม่น้อยกว่า8เดือน ระยะเวลาปฏิบัติราชการ ไม่จำเป็นต้องติดต่อกันก็ได้นะครับ 2.3 จะต้องได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือน เลื่อนเงินเดือนค่าจ้าง หรือค่าตอบแทนตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังนี้ จึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินโบนัสนะครับ วงเล็บ1ในกรณีเป็นพนักงานหรือลูกจ้างประจำจะต้องได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนหรือค่าจ้างรวมทั้งปีไม่น้อยกว่า1ขั้น รวมทั้งปีนะครับ กรณีเป็นพนักงานลูกจ้างประจำไม่น้อยกว่า1ขั้นหรือกรณีมีอัตราเงินเดือน หรือค่าจ้างถึงขั้นสูงของอันดับ หรือตำแหน่งเต็มขั้นแล้วเนี่ย จะต้องได้รับค่าตอบแทนพิเศษรวมทั้งปีไม่น้อยกว่าร้อยละ4วงเล็บ2ในกรณีเป็นพนักงานครูและบุคลากรทางการศึกษา จะต้องได้รับการเลื่อนเงินเดือนรวมทั้งปีไม่น้อยกว่าร้อยละ4หรือกรณีมีอัตราเงินเดือนถึงขั้นสูงของอันดับ หรือตำแหน่งแล้วก็คือเต็มขั้นต้องได้รับค่าตอบแทนพิเศษรวมทั้งปีไม่น้อยกว่าร้อยละ4ตรงนี้เป็นกรณีบุคลากรครูและ พนักงานครู บุคลากรทางการศึกษา วงเล็บ3ในกรณีเป็นพนักงานจ้างจะต้องได้รับคะแนนการประเมินผลการปฏิบัติงานเฉลี่ยทั้งปีเนี่ย ไม่น้อยกว่าระดับดีขึ้นไปถ้าเป็นพนักงานจ้างต้องไม่น้อยกว่าระดับดีขึ้นไป รวมไปถึงกรณีพนักงานจ้างที่มีอายุครบ60ปี หรือ70ปีที่ต้องพ้นสภาพด้วยนะครับ อันนี้เขานำมากรณีพนักงานจ้าง คะแนนประเมินเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยไม่น้อยกว่าระดับดีขึ้นไป รวมไปถึงกรณีพนักงานจ้างที่อายุ60ปีหรือ70ปีที่ต้องพ้นสภาพด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นกรณีของ ผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินรางวัลประจำปี นะครับผลประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษหรือเงินโบนัสขององค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะครับ ทีนี้ ในข้อ3เนี่ย เป็นหลักเกณฑ์ ในเรื่องของ จะต้องได้รับคะแนนการประเมินผลการปฏิบัติราชการ ตามแบบประเมินผลประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติราชการ ตามตัวชี้วัดไม่น้อยกว่าร้อยละ 75นะครับจึงจะมีสิทธิ์ ได้รับเงิน ประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษหรือเงินรางวัลประจำปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใน ผลการประชุมกบต.เนี่ยเขามีการ เห็นชอบร่างประกาศคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลเรื่อง เกี่ยวกับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินโบนัสนะครับก็คือ1ในประเด็นการจ่ายเงินในประเด็นการรายจ่ายเพื่อการลงทุนไม่น้อยกว่าร้อยละ10ตรงนี้ก็ให้คงไว้นะครับ2ก็คือประเด็นของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลจะต้องมีประเด็นมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง และ3จะต้องได้คะแนนในการประเมินผลการปฏิบัติราชการตามแบบประเมิน ไม่น้อยกว่าร้อยละ75จึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงิน โบนัสหรือเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ